รายการอยากอร่อยต้องรู้กับสถาบันอาหารตอนเชื้อก่อโรคในไส้กรอก ไส้กรอกวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง มีพื้นเพมาจากทวีปยุโรป เป็นการนำเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ พวกเนื้อวัว เนื้อหมู ไก่ ปลา มาบดผสมกับเกลือ เครื่องเทศเข้าด้วยกัน แล้วบรรจุในไส้สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นระยะเวลานาน ไส้กรอกเป็นอาหารที่ถูกนำไปเป็นวัตถุดิบ เพื่อทำอาหารอีกเป็นร้อยๆชนิด ผมว่าพวกคุณต้องเคยได้ลิ้มรสไส้กรอกกันแทบทุกคนมาแล้วแน่ๆเลย แน่นอนป้าตายเสี่ยงของเราก็ชื่นชอบไส้กรอกด้วยเช่นกัน เธอจะใช้เวลาพิถีพิถันในการเลือกเฟ้นไส้กรอกอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย และกัดกินอย่างอร่อยอร่อยอ้ำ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 ดูแกจะชอบไส้กรอกไปซะทุกแบบเลยนะเนี่ย ก็ดูตัวแกซะก่อนสิครับ เข้าเรื่องต่อดีกว่า ด้วยรูปลักษณ์ที่อวบอ้วน เปล่งปลั่งน่ากัดกิน บวกความง่ายที่จะส่งเข้าปาก จึงทำให้ไส้กรอกเป็นอาหารที่ถูกนึกถึงเป็นอันดับต้นๆ เพื่อให้อิ่มท้องนะครับ เมื่อไส้กรอกติดอันดับความนิยมของมหาชนชาวไทย สถาบันอาหารจึงได้เก็บตัวอย่างไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ หมูยอ และไก่ยอจำนวน 250 ตัวอย่าง ที่วางขายในห้างสรรพสินค้า และตลาดสด และนำมาวิเคราะห์การปนเปื้อนของเชื้อก่อโรคลิสทีเรียโมโนไซโตจิเนสในห้องปฏิบัติการ ผลวิเคราะห์ของสถาบันอาหารพบเชื้อก่อโรคลิสทีเรียโมโนไซโตจิเนสปนเปื้อนใน 13 ตัวอย่างได้แก่ พบในไส้กรอกหมู 5 ตัวอย่าง ไส้กรอกไก่ 3 ตัวอย่าง ลูกชิ้นเนื้อ 1 ตัวอย่าง และลูกชิ้นไก่ 4 ตัวอย่าง ซึ่งปริมาณที่พบเชื้อปนเปื้อนอยู่ในช่วง 10 ถึง 2,800 โคโลนีต่อกรัม เจ้าเชื้อชนิดนี้ก็ให้เกิดโรคลิสเทอริโอซิสหรืออาหารเป็นพิษ ความรุนแรงของเชื้อนี้ทำให้เกิดอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ การติดเชื้อในกระแสเลือด และการแท้งเป็นต้น อัตราการป่วยจนเสียชีวิตสูงถึงร้อยละ 20 ถึง 30 เลย สถาบันอาหารได้นำผลวิเคราะห์เชื้อลิสทีเรียโมโนไซโตจิเนสที่ตรวจพบปนเปื้อนในตัวอย่างไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ ลูกชิ้นเนื้อ และลูกชิ้นไก่ ในปริมาณมากกว่าหรือเท่ากับ 100 โคโลนีต่อกรัม ซึ่งเป็นปริมาณเชื้อเริ่มต้นที่สามารถเจริญเติบโตมีปริมาณสูง และสร้างสารพิษที่ก่อโรคได้ มาทำการวิจัยและประเมินความน่าจะเป็นในการเจ็บป่วยที่เกิดจากเชื้อลิสทีเรียโมโนไซโตจิเนสในคนที่นิยมรับประทานผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์พร้อมบริโภคต่อประชากร 100,000 คน ผลวิจัยสรุปได้ว่าใน 1 ปี ประชากรไทยที่รับประทานผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์พร้อมบริโภคจำพวกไส้กรอก ลูกชิ้น หมูยอ และไก่ยอ มีความเสี่ยงที่จะเกิดการเจ็บป่วย เนื่องจากเชื้อลิสทีเรียโมโนไซโตจิเนสในจำนวน 15 คน ต่อประชากร 100,000 คน เจ้าเชื้อลิสทีเรียโมโนไซโตจิเนสมี